ความแปรปรวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในปีนี้ สร้างผลกระทบอย่างมากต่อชาวสวนผลไม้ของจังหวัดจันทบุรี ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงผลผลิตนะคะผลผลิตมีจำนวนน้อย และด้อยคุณภาพ การเปลี่ยนแปลงที่ชาวสวนผลไม้ต้องเรียนรู้และปรับตัวเพื่อความอยู่รอดไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ผลทุเรียนพันหมอนทองที่รอการเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าของอุดมวรัญญูรัตน์ชาวสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีบนเนื้อที่ 5 ไร่หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนี้ดูเหมือนทรงลูกและผิวไม่แตกต่างจากผลผลิตของปีก่อนๆแต่ด้วยประสบการณ์และชีวิตที่คลุกคลีอยู่กับการทำสวนทุเรียนของอุดมทำให้พบว่าผลทุเรียนในปีนี้ถือว่ามีขนาดผลเล็กกว่าปีก่อนถึงร้อยละ 30-50 จำนวนผลผลิตต่อต้นลดลงทุเรียนมีหลายรุ่นมากขึ้นที่ล้วนเกิดมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเย็นสลับร้อนอย่างรุนแรงช่วงติดดอก และเมื่อออกผลแล้วยังประสบวิกฤตภัยแล้งอย่างหนักเรียกได้ว่าหนักกว่าภัยแล้งที่จังหวัดจันทบุรีเคยประสบมาเมื่อ 10 ปีก่อน
อากาศปีนี้มันเลื่อนมาเคลื่อนมาประมาณ1เดือน ก็ทำให้ต้นไม้นะคือขาดความสมบูรณ์ไปฮะก็เลย การออกดอกอะไรต่างๆไม่ดีเท่าที่ควร ทุเรียนแล้วก็มังคุดปีนี้รู้สึกว่าจะออกดอก ทยอยหลายรุ่นนะฮะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ห่างกันเป็นเดือนๆนะฮะ ทำให้ผลผลิตไม่ต่อเนื่องปริมาณต่างๆฮะไม่ประจุกตัว สภาพปัญหาเรื่องภัยแล้งค่อนข้างมากกว่าทุกปีฮะคือเกิดจากสภาวะอากาศคืออุณหภูมิฮะมาปีนี้มันสูงกว่าทุกปี
ภัยแล้งและสภาพอากาศที่ร้อนจัดในปีนี้ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตผลไม้ 3 ชนิดหลักของจังหวัดจันทบุรีประกอบด้วยทุเรียน มังคุด และเงาะหายไปจากตลาดหลายหมื่นตันหรือต้องสูญเสียรายได้กว่าหมื่นล้านบาทโดยชาวสวนต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักก่อน เมื่อหมดแหล่งน้ำต้นทุนชาวสวนต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยการซื้อน้ำมาหล่อเลี้ยงผลผลิตไม่ให้เป็นทุเรียนขาดน้ำด้อยคุณภาพ แต่ในส่วนที่ประสบวิกฤตภัยแล้งอย่างหนักจำเป็นต้องปล่อยให้ไม้ผลยืนต้นตาย
จันทบุรีไม่เคยปรากฏการณ์ที่แล้งแบบนี้ นะครับยาวนานภาวะภัยแล้งเนี่ยทิ้งช่วงมาตั้งแต่เดือน ง่ายๆก็ตั้งแต่ธันวามกรามาเป็นต้นมาไม่เคยทิ้งช่วงนานถึง 4-5 เดือนเหมือนทุกวันนี้ พี่น้องชาวสวนจันทร์เนี่ยกว่าจะผลิตผลไม้แต่ละลูกขึ้นมาได้ ต้องผ่านต้องมีความรู้ต้องผ่านความ มานะขยันหมั่นเพียรนะครับเสี่ยงกับภัยพิบัติมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลไม้ที่เขาทำเนี่ยเหมือนทำด้วยหัวใจ นะครับก็เรียนไปถึงผู้บริโภคว่า ถ้าหากว่าคิดว่าอยากจะบริโภคผลไม้ที่มีคุณภาพ อยากให้มาที่จันทบุรี
จากวิกฤตภัยแล้งที่ชาวสวนจังหวัดจันทบุรีต้องประสบครั้งนี้ นับว่ารุนแรงและเกินการคาดการณ์ของชาวสวนอย่างมาก แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสให้ชาวสวนได้ชื่นใจอยู่บ้าง จากราคาผลผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้น บนความต้องการของตลาดที่มีจำนวนมาก ควบคู่กับการเรียนรู้ เตรียมพร้อม และปรับตัวให้สามารถอยู่รอดในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเกินการคาดเดาล่วงหน้า เรวัตชาติ ถ่ายภาพ ธัญลักษณ์ปรางจันทร์ NBT จันทบุรี รายงาน